काव्या स्कूल मधून आली शाळेमधून आता काव्याला खूप लागली काव्याला बघा हा पुळ खायचा आहे बघा था पु ว่าใส่ตุ้ชั่นชั่นทับพลอไคเซนะตุ้งชา่นไอ่โยชั่นชั่นทับพลอชาวแยงรไคเซใครใครกัดลาบกันจัดรสซุปปานีมิรจีรสซุปมิดฮาร์ดอันนี้ฟันอันนี้มึงใครกินลาบกต้องกัดลาบเลยอันนี้เททุกคนเลยทับพลอ Hai chi na besan poli? Haaa Tete chan tani bon besan poli Kawe na bupa aurde Takawe besan poli